กำลังจะออกเดินทางไป
ไม่ออกค่ะไม่ออก
ค่ะไปราชบุรี
ไม่ออกค่ะไม่ออกเรา
ฉะเชิงเราแพร่ฉะเชิงเทราแพร่ถูกแล้ว
Hai kamu.
ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสิบห้านาทีแล้ว เราออกจากบ้านกัน
เป็นเวลาหกโมงสามสิบนะคะ ซึ่งเขานัดเจอที่โรงเรียนหกโมงสามสิบแล้วเพื่อนก็ไปกันเลยเรียบร้อย นี่ก็เพิ่งออกจากบ้านนะคะ จะดูกันว่าทันหรือเปล่า
ทุกคนตอนนี้ ตอนนี้หกโมงสามสิบกว่าๆนี่ก็คือมันยังไงเขานัดกี่โมง
หกโมงครึ่งค่ะ
หกโมงครึ่งตอนนี้เรายังเดินอยู่เลยอะทุกคน
เดินชิวๆค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเอ้ยทำไมเราขาดคนวะ
นี่ไง
พี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
โรงเรียนค่ะโรงเรียนค่ะ
วันนี้เราจะไปสวนลุมพินี Lupakan semua masa lalu, tersenyum lagi, don't ever cry. Lihat dunia ini lebih indah.
ถึงศูนย์การเรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงเกษตรแสงตะวันนะคะทุกคน ดูรอบๆทำน้ำยาล้างจาน ดูรอบๆค่ะดูรอบๆ
เราจะทำสบู่น้ำนมแพะกันนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็คือนมแพะที่มีโปรตีนสูงมาก เวลาไปฟอกก็คือจะทำให้แบบเนื้อเรานุ่มมาก แล้วก็อันนี้เป็นเออเป็นกลิ่นน้ำหอมนะคะ ไว้ใส่ในสบู่กลิ่นจะได้หอม
อ่าและนี่นะคะ อันนี้คือ เอ็น เจ็ดสิบ ค่ะ ก็ใส่ไว้อันแรกเลย แล้วก็อันนี้อันนี้คือ ซี เอ พี บี แล้วก็อันนี้คือไม้กวนที่กวนๆให้เข้ากัน
อันนี้คือหัวมุกนะคะ มีสรรพคุณทำให้แบบมันมันวาวๆอะไร
อันนี้ก็คือซิลค่ะ
มีสรรพคุณอะไรคะ สรรพคุณ
คุณมันแบบไอ้น่ะเห็นปะ อันนี้คือโซเดียมค่ะ
โซเดียมอันนี้มีสรรพคุณอะไรคะ
ที่มันแบบอันเนี้ยค่ะ
เค็มๆไม่เป็นไร
Oh, tak perlu mengingat yang dulu. Ada aku di sini untukmu. Coba tuh memeluk diriku, lupakan semua masalahmu.
Tersenyum lagi.
นี่ค่ะเราก็มาดูกลุ่มค่ะกลุ่มนี้ทำอะไรคะ
ถังขยะค่ะกำลังร้อนนึ่งขนมปัง
โอเคค่ะไหนคะ
ไม่ใช่ค่ะแชมพูนะคะ
นี่
ตอนนี้แชมพูกำลังมีปัญหานิดนึงก็คือมีฟอง
โอเคค่ะ
ตอนนี้เรากำลังพยายามทำให้ฟองหายไป
ค่ะ
ใช่ไหมลองมาดูเข้าใจไหมดูเราต้องพยายามทำให้ฟองหายไปเราถึงจะได้ จะได้เทใส่ขวดได้ถ้ามีฟองอ่ะเราจะไม่ได้เนื้อครีมนะคะ นั่นแหละค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ มาดูกลุ่มนี้กันนะคะ กลุ่มนี้ทำอะไรคะ
ตรงนี้ทำน้ำยาล้างจานค่ะ
ตามดินก่อน
ตอนนี้ก็ได้ทุกคนก็น่าจะเก็บสูตรไปแล้วใช่ไหมฮะทำเป็นอ่า ก็ขอขอบคุณมากครับผมขอขอบคุณมากครับผมจะก็รอคอยก่อนเอ๊ะจะกินเราคอยก่อนครับผม
ตอนนี้นะคะเราก็จะไป ไปไหนคะ
แปดค่ะ
ไปสวนมะพร้าวนะทุกคน
ไปมะพร้าวค่ะ ไปไปกินมะพร้าว
ไปที่ที่สองเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ตรงนั้นกันเลยค่ะไป อยู่ๆก็โผล่มาที่สวนมะพร้าวเลยทุกคน ไงล่ะ
คุณโผล่มาได้ไงเนี่ยโผล่มาค่ะมีมีเป็ดอยู่ข้างหลัง
ไปอยู่ข้างหลังค่ะ
Kita meraih dunia, hadapi semua yang ada.
ทุกคนคะมีคนกิน มีคนกินอะไรวะ
สลัด
ใบไม้ใบไม้ของไก่
ใบ เออแล้วมากินได้แล้วทุกคน ก็ กินโชว์ไปหนึ่งที
ได้ครบแล้วลงมือ
ตอนนี้เราก็จะมาปลูกผักบุ้งกันนะคะทุกคน ปลูกผักบุ้งค่ะปลูกพลังค่ะ
ก็คือ
คือกาบมะพร้าวนะคะ ชั้นแรกค่ะ
Senyum lagi, don't ever cry. Lihat dunia ini lebih indah. Tertawa lagi.
โปรแกรมต่อไปของเรานะคะก็คือ
อาบน้ำค่ะ
ไปละหมาดที่สุเหร่ากันนะคะ
เอาสบู่ที่เราทำมา
เอาสบู่ที่เราทำมาไปอาบน้ำค่ะเออค่ะพร้อมค่ะอาบน้ำร้อนมากก็
ยอดไปเลยจ้า
ต่อไปก็ละหมาดนะคะแล้วต่อไปเราก็จะไปสิ่งที่เรารอคอยคือ
บ้าน รูปนี้ใช่ไหมที่มันเอาไป
Kita selalu bersama, jadi lebih indah. Senyum lagi, don't ever cry.
ตอนนี้เราก็ตอนนี้เราก็กำลังจะนั่งรถกลับโรงเรียนสวนรัฐวิทยานะคะ ทุกคน กลับค่ะ เย้
โอ้ยังมืดมืดแล้ว
เย้บีเสร็จแล้วอีกทีก็ฟัง
แล้วทุกคนนะคะ วันนี้เราตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว เออสิบเจ็ดนาฬิกาสองนาทีนะคะ เรากลับถึงโรงเรียนสวนรัฐวิทยาของเราแล้ว
ไม่ใช่แล้วนะคะ แล้วก็
ก็คือแบบว่าวันนี้คือแบบ เหนื่อยแหละดูโอ
อืม
แต่ว่าก็ยังคุ้มอยู่
Jadi lebih indah.
แล้วก็ขอจบ vlog เพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ